สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ 31 พฤษภาคม 67 นะคะท่านผู้ชม คลิปนี้โค้งสุดท้าย โค้งยืนยันอีกที่หนึ่งของพ่อนนทบุรีนะคะเป็นเลขสายของพ่อค่ะ ที่น้ำเชียร์เคยเกริ่นแล้วก็เว้าให้ FC ฟังเสมอค่ะว่า สายของพ่อนี่มักจะมาตัวเดียว มักจะมาตัวเดียวหรือว่ามักมาสองตัว เพิ่นตัดบ่ขาดบางเทียก็ได้มาตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม ที่น้ำเชียร์เคยบอกให้ฟังหั่นล่ะค่ะถ้ามันชนเลขพอจังสีน้ำเชียก็จะบ่ได้ลงสายของพ่อให้ หรือว่าพ่อว่าลงไปโลดก็จะลงให้พ่อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ 31 น้ำเชียสิลงให้พี่น้องเบิ่งค่ะสายด่วนก่อนเที่ยงที่จริงจะได้มื้อนี้หรือว่าได้มื้อวานค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นไปนั่งถ่ารอกันอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ กะโทรแต่เช้าแล้วเดิค่ะมื้อนี้โทรแต่เช้าเพิ่นว่านัดน้ำเชียมื้อแลงเพิ่นสิโทรมาบอกเที่ยงคืนค่ะท่านผู้ชม โอ้เที่ยงคืนผู้ใดสิลงคลิปค่ะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ สายด่วน งวดว่าหันเพิ่นให้วิ่ง9 3คู90ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมขนคิงลุกค่ะ แล้วก็เป็นมื้ออื่นค่ะท่านผู้ชมแล้วก็อีกสายหนึ่งก็ที่พี่น้องรอคอยใจจดใจจ่อก็คือที่รอคอยค่ะท่านผู้ชมก็คือสายของน้ำเชียร์วันหวยออกค่ะ เพิ่นจะมีสองสายเนาะค่ะท่านผู้ชม สายของน้ำเชียร์วันหวยออกมีเข้ามีหลุดค่ะเผอิญว่างวดว่างหันนี่เพิ่นจะเป็นบนรางเด้อค่ะ เพิ่นให้ศูนย์มาเพิ่นให้09กับ06ค่ะ มีสี่คู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมบนรางเข้าเต็มเต็มล่อเป็นมืออื่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็น้ำเชียก็จะไปย้ำของอาจารย์ต่อยให้อีก เทียเพิ่นมีที่เด็ดมาอีกจักคู่เนาะค่ะ เอาคลิปนี้ก็จะเป็นพ่อนนทบุรีน้ำเชียก็ขอบคุณพ่อหลาย ๆเด้อค่ะ ที่พ่อส่งแนวทางให้น้ำเชียค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ยังอีก จ้าวันนี้จ้า
มื้อนี้หยุดบ่พ่อ
แม่น
โอ้มื้อนี้วันศุกร์พ่อหยุดค่ะฝนตกบ่พ่อเมื่อวานนี่
โอ้คือตัว
โอ้มื้อนี้ก็ได้มาอีกอยู่ที่พ่อครึมลงปล่อยๆแล้วมื้อนี้ค่ะ
โอ้แน่เย็นซุ่มซ่ำดี
นอพ่อเลขก็สิเข้าดิมื้ออื่นนี่อันพ่อตัวเลขอันน้ำเชี่ยลืมถามเลขอันติดบนล่างแม่อันก่อนจะไปเอาเลขสายพอน้ำเชี่ยขออนุญาตถามเลขอันติดบนล่างเนี่ยพ่อ
โอ้ไอเลขไอ้หกตัวนั่นน่ะ
แม่นพ่อบางเที่ยก็ได้หาโตค่ะ
9 978 324
978
3
324ค่ะท่านผู้ชม ระวังมันออก3ตัวคือ FC เคยได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาพ่อบานี้เลขสายของพ่อนนทบุรี
9 3
ค่ะก่อนหวยออกมา1วันค่ะท่านผู้ชม ตัวใดพ่อวิ่ง
ก็วิ่งตัวเก่าหั่นแหล้ว2กับ1คือเก่าหั่นแหล้ว
ส้นของเฮาอีกบ่พ่อ
เมียน
2 กับ
จับกับ8กับ9
1 ค่ะ
โอ้มาที่หลัง3เด้อ3ตัวเดียว
ตัวมาทีหลังคือ3
เพราะว่าเลขล่างพ่อเนี่ยมันติด3กับ4แม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าเอาขึ้นบนมันก็ พ่อกับบ่ทันเสียเลขพ่อคือกันงวดนี้
อ๋อพอเรา3ขึ้นบนแม่นบ่เลขสายพ่อ
มันมีหลายเจ้าให้3บน
ค่ะ
แล้วก็ หลายเจ้าให้4บนคือกัน
ค่ะ
แต่ว่าพ่อนี่ ทำแม่งอยู่คือจัง9กับ8นี่ย่านลงล่าง
9กับ8ค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยพ่อที่แน่ๆนี่สายพ่อนี่คือตัวไหนแท้ๆงวดนี่พ่อ
ก็ สายตรง3ตัวเดียว
สายตรง3ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม สายตรง3ตัวเดียวเพิ่นให้บนแม่นบ่พ่อ
ไอ้มาที่แรกกัน ให้มาบน
ให้มาบน ค่ะ
ตัวมาที่หลังนี่ มาที่หลังนี่ส่วนมากมันสิเป็นล่างได้ปะ
ค่ะ ล่างนี่เป็นตัวไหนพ่อ
ของพ่อเนี่ยติด4กับ3ยังว่าล่างน่ะ
บน
จ้ะ
ค่ะอันนี้ล่าง สายรอบนี้ล่างก็คือ4กับ3แม่นบ่พ่อ
แม่น บ้านนี้ ผู้ใดสิซื้อ5161นี่อย่าซื้อหลายเด้อคันมันถือบ่ต้องเสียใจดอก
ค่ะ
เลข5161แล้วก็5262นี่
ค่ะ
เพราะว่าพ่อเซ็กนี่มันบ่ใครมานํกันแหม
โอ้ค่ะพ่อ
ตัวที่สิเป็นตามานี่คือ เลข6556แค่นั้น
6556
ว่าตัวที่มันสิเป็นตามาเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้52 กับ62 51 61นี่ มันบ่ใครมานำกันแหม น้ำเสีย
ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียสิบ่ได้จดค่ะ เพราะว่าอันนี้มาเอาเลขสายพอค่ะ
เพราะว่ามันก็ไปส้นกันกับไอ้เลขพ่อหลองอยู่เด้
ค่ะ
เลขพ่อหลองเพิ่นก็ให้มาไอ้แถวล่างนี่25นี่แม่นบ่มันสิบ่มานำกันแม่นบ่
แม่นอยู่
แต่ว่าเลขดังเลข25พ่อก็รู้อยู่ว่ามันดังแต่ว่าพ่อคิดว่าจังได๋ก็บ่มา
ค่ะ
เลข25นี่
25ยังไงก็ไม่มาตามสูตรพอเด้อค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ตามสูตร 25ไม่มา
ที่ มันสิเป็นตะมานี่คือ24นี่24 27 29 28อยู่นี่
24
เลข
บนหรือล่างพ่อ
โอ้อันนี้พ่อกับ พ่อซื้อพ่อกับบวกบนบวกล่างคือกันเนี่ย
ค่ะ
เป็นบวกเล่าคือกันนะ
สมมติว่าสายเพิ่นมา3นี่พ่อสิเอา3เพิ่นไปประกบตัวใดพ่อ บนนี่
3ประกบ6ประกบ4ประกบ9
34 39 36
ประกบ8 38
38
แล้วก็13คันผู้ใดสิซื้อ13ก็จะซื้อ1เอ่ยซื้อ31เอา
ซื้อ31มันออกยากเนาะพ่อ
แม่น
ก็สิได้หาคู่
เลข 13บ่ใครมาเด้บ่ใครออก
ค่ะสิได้หาคู่เนาะพ่อ34 39 36 38 31กระชนเลขพิเศษพ่ออยู่ที่พ่อ93กับ83
แม่น98นี่89นี่ก็ทิมมาได้เด้น้ำเสีย เลข
อืม
89 98นี่ มันก็พ่วงกันมากคือกัน
ติด
เลขงวดนี้เลขเดายากยาก
ติดแต้มพ่อยุ่นบ่พ่อ98นี่
เลข เหรอ
ติดแต้มพ่อบ่ค่ะ
ติด
อ๋อได้อยู่
จ้า
ค่ะ แต่ว่าเลขบนพ่องามเลยดิพ่อ
งาม
18 19 28 29พิเศษ98โอ้ย
มันพลิก
93และ83
ย่านมันพลิกกันแล้วเพราะว่าคันเฮาบ่นั่นเฮาก็กันไว้เอากันเอาทุนขึ้นจังซี่ก็ได้
ค่ะ
คันเฮาบ่กันเฮา เสียเบิดเลยเด้อสิบอกให้
อื
กัน
ม ค่ะ
เฮาก็ไปทุ่มบ่แต่ตัวว่ามันสิแม่นๆนะเฮาไปทุ่มบ่ตัวนั้น
เอา
เลข
ทุ่มเอาตัวนั้นแม่นอยู่พ่อตัวกันตัวรองเฮาก็บ่อยากซื้อเนาะ
แม่นตัวกันเนี่ยเฮายอมเสียซะเอาทุนขึ้น
ค่ะ
ดีกว่าอันสิปลดเบิดเด้
ข้างล่างนี่ก็ยัง4กับ3ก็ยังประกบคู่40 43 3 38 39 31ปกติเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ
ที่16นี่ล่ะสิฟันในตาดาโลดว่าล่างเนี่ยให้สองตัวเท่านั้น
อู้รอเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่นความพ่ออยู่เด้เก่ามาเชียร์ว่าสิเว้าอยู่ในคลิปอยู่ว่า เลขล่างพ่อนี่ เข้าสามงวดหลุดสองงวด เข้าสามงวดหลุดสองงวดค่ะ
จ้า
รองวดหน้าคือพ่อว่าอีหลีเลขล่างนี่ค่ะ
มันค่อยสิฟันให้ได้
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้มันก็อันนั่นอยู่เนาะแต่ว่ามันฟันให้บ่ได้แต่ว่าเลขงวดนี้พ่อก็มั่นใจเลยว่าเลขพ่อบ่หลุดดอก ตัวเลขวิ่งนี่บ่หลุดแน่นอนเลย
บนหรือล่างพ่อ
บอกบ่ได้นี่ล่ะมันค่าหม่องนี่ล่ะมันค่าหม่องบอกบ่ได้
อืมบ่มั่นใจพร้อมเพิ่นก็บอกอยู่ค่ะ อยู่ในคลิปค่ะ
เออมันค่าหม่องที่ว่าเฮาฟันบ่ได้ว่าบนหรือล่างแค่นั้น
ค่ะ
แต่อันทางวิเคราะห์นี่ก็เก้านี่มันน่าสิไปล่าง
อืม
จังปีนะ
พอ
เก้าน่าสิไปล่างคันจังสองนี่พ่อก็มั่นใจได้ว่ามันสิมาบนสอง
ถ้า98นี่พ่อก็ติดอยู่ดีค่ะเลขล่าง เพราะว่าเลขตัวประกบพ่อจะกอดข้อกัน
แม่นเพราะว่า
1098
เลขสองกับหนึ่งนี่พ่อก็มั่นใจว่ามันสิมาให้เห็นตัวหนึ่งเนี่ย
2 กับ 1 เนาะพ่อ
เลขนี้ แต่ว่าพ่อเช็คแล้วว่าสองนี่อันมันมามันก็ต้องเป็นบนมันบ่ต้องเป็นล่างดอก
ค่ะ
พ่อว่า
อืม
มันก็ต้องเป็นบนแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าสามกับสี่นี่ พวกซุ่มเสี้ยนยังไงเขาเจ้าก็ เลี้ยนขึ้นบนเตียงแล้วว่าฟันว่าดูล่างแน่นอนพ่อก็บ่เสียเรียกพ่อคือกัน
ค่ะ
แต่ว่าเสียแต่ว่ามันสิเข้าแค่นั้น จักสิเข้าบนหรือเข้าล่าง
อืม
มันเป็นจังซี่นะ
เอาพ่อป่านนี้น้ำเสียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้า
ขอบพระคุณพ่อหลายๆโชคดีเด้อพ่อพรุ่งนี้ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันนี่พ่อเพิ่นว่าสายของพ่อได้มาเก่า มันผันไปส้นพ่อก็เลยบ่ได้ลงเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดก่อนพุ่นก็สายของพ่อได้หนึ่ง
แม่น
ไปส้นกับเลขพ่อก็เลยบ่ได้ลงค่ะ แต่ว่าพ่อชนพ่อนนทบุรีเพิ่นฝากความมาว่า งวดนี้เบาๆไว้ก่อนเด้อก็มาเชียร์ว่าเลขล่างเพิ่นอีหยังก่อน
เลขเด่นล่างพอก็บอกกับน้ำเชียอยู่เนาะว่าเพิ่นก็ย้านอยู่เพราะว่าส่วนมากมันสิหลุด2แล้วก็เข้า3ครับสิเป็นจั่งซั้น
อันนี้สำหรับล่างของเพิ่น
แม่น
เข้าสามหลุดสอง
เข้า3หลุด2
ถ้างวดนี้ก็ต้องหลุดตัวนี้
<laughs> บ่อยากให้เป็นจั่งซั้นดอก
ค่ะ
<laughs> ครับ
แต่เพิ่นก็ว่าดูดีงวดนี้ให้ระวัง
อืม แม่น
ในคลิปค่ะ งวดหน้าพอสิพาจวดนะโอ้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดว่าหันนี่สายตรงของพอมันได้เก่า ค่ะ งวดนี้มาได้สาม งวดนี้ได้3มันบ่ตรงสันดีก็เลยลงให้ FC เบิ่งค่ะ
ครับบ่ตรงกันติ
นี่มันบ่ตรงกันกับของพ่อ พ่อได้1กับ2สันดี นี่ ขัดแย้งกันแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บาดน้ำเชี่ยก็เลยถามในคลิปเนาะพ่อก็เลยมักนี่ล่ะค่ะ34 39 36 38 31ชนพออยู่ดิค่ะ39 38นี่ ชุดพิเศษ อันนี้เลขกันหัวกระถามพอเด้อค่ะ ที่ FC เคยถือ3ตัวอยู่ในนี้ค่ะ เลขติดบนล่างคือพ่อชลบุรีนี่ค่ะ978234 FC ถือ3ตัว2งวดเนาะก็มาเชียร์อยู่นี่
แม่นครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ขัดแย้งกันค่ะ ขัดแย้งกันแล้ว สำหรับล่างเด้อค่ะ ล่างสายของพอยังเป็นตัวเดิม แต่ว่าพอบ่มั่นใจเด้อค่ะ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าบ่มั่นใจก็คือบ่มั่นใจ ค่ะ เพิ่นได้4กับ3ตัวเดียวกัน
ครับ
ประกบก็จะเหมือนกัน ถ้าพอว่า98มาก็เอาอยู่นี่ล่ะนี่98อยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นว่าคิดว่าเลขเด่นล่างเพิ่นงวดนี้มันสิหลุด คือเก่ามาเชียร์ว่าล่ะค่ะ สถิติน้ำเชียร์ลงไปให้เบิ่งแล้วก็เลยบ่ได้เอามาให้เบิ่งอีก เข้า3หลุด 2ถ้าเป็นงวดนี้ถ้าเป็นเข้า3หลุด2งวดนี้ต้องหลุดตัวนี้
แม่น ครับ
เว้าตามสถิติบ่ได้เอาขึ้นมาให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าน้ำเชียร์ปล่อยออกไปแล้วตอนนั้น ค่ะ ก็ลองเบิ่งคันมันหลุดพอว่าพอก็ไว้ในคลิปอยู่98เด้อค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม บางเทีมันก็อาจจะเข้า4งวดติดกันก็ว่าบ่ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ของพอค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะ งวดนี้ไม่ตรงกันค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยลงให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คลิปนี้เป็นเลขสายของพอเนาะค่ะ เลขสายของพอ บนสายตรงเพิ่นให้มา3ค่ะท่านผู้ชมบน งวดว่างหันนี่พอว่าเลขสายของพอมันติดเก่าบน มันไปส้นกับพออยู่ดีค่ะท่านผู้ชม งวดนี้บ่ส้นกันเลยพอเพิ่นให้1กับ2ตัวประกบ8กับ9แต่ว่าพอเพิ่นประกบเลขชุดพิเศษให้อยู่เนาะค่ะ ค่ะ เอา จังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขสายของพอ รางส้นพออยู่ค่ะ คือจังงวดผุนเพิ่นก็ว่า เลขสายพอเด้อ1ตัวเดียว งวดที่อาจารย์ผู้เพิ่นดับ1บ่อยู่มันออก17นั่นค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชม คลิปต่อไป น้ำเชียสิไปถามโค้งสุดท้ายปู่สมชายค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเผลอปู่สิเข้าสามตัวเลยค่ะ ถ้าเผลอค่ะ น้ำเชียจะตามปู่ เพราะว่าปู่เพิ่นมักปล่อยเลขครั้งเดียวม้วนเดียวจบ บาดนี้ถ้าเลขออกปู่เพิ่นจะโทรมา ลูกหลาบ่โทรหาปู่จังซี่ค่ะท่านผู้ชม มันสิเป็นจังซี่ น้ำเชียก็เลยจะโทรไปยามปู่ค่ะ น้ำเชียสิเกาะติดเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นบ่มักปล่อยหลายคลิปค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ